สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับวันนี้เจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันพฤหัสบดีนะครับที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับก็ เป็นคิวของศึกเพชรยินดีนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับจัดโดยทีมงานเพชรยินดีนะครับมวยก็มีสองรอบนะครับรอบแรก ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ นะครับมาตอนหกโมงเย็นนะครับแล้วก็รอบที่สองนะครับรับชมในทางแอป ปายทีวีนะครับก็ มาตอนประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับ <coughs> ไปดูคู่มวยนะครับคู่มวยรอบแรกคู่ที่หนึ่งนะครับก็ เป็นการเจอกันของเสือสองแลลาวัยมวยไทยนะครับเจอกับชิคาระเพชรยินดีคาเดมี่นะครับหรือว่าสวนอาหารปีกไม้นะครับเสือสองแลก็มวยจากสงขลานะครับซ้อมลาวัยมวยไทยที่พังงานะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยมีแพ้เจ้า ทัพไทยนะครับทัพไทยสอเปรมบุตรขณะที่ชิคาระเนี่ยมวยญี่ปุ่นนะครับ ซ้อมอยู่กับทีมงานเพชรยินดีนะครับจรัญสนิทวงศ์สามสิบสี่ก็ประเภทมวยซ้ายครบเครื่องนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าชิคาระนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับตวงพลอยพานทองยิมครับเจอกับเพชรมงคลอึ่งอุบลนะครับเจ้า ตวงพลอยนี่มวยจากกำแพงเพชรนะครับก็ซ้อมเกียรติฉัตรชัยนะครับก็ ประเภทมวยซ้ายนะครับวงในไล่แขนดีครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยชนะเจ้ายิ้มสยามนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเพชรมงคลนะครับก็มวยจากอุบลนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานพี่อึ่งอุบลนะครับประเภทมวยเข่านะครับวงในดีมีลูกขวางหน้านะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าตวงพลอยนะครับและก็คู่ที่สามนะครับเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์ครับเจอกับฉัตรเงินเล็กปานวิวัฒน์มวยไทยนะครับเพชรสีแดงเนี่ยก็มวยจากปทุมธานีนะครับซ้อมสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับอยู่กับทีมงานพี่บ่าวบีนะครับเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องนะครับก็ ประเภทมวยฝีมือนะครับอาวุธหลากหลายนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยแพ้เจ้าเพชรพอใจนะครับขณะที่ฉัตรเงินเล็กนะครับมวยจากสุพรรณบุรีนะครับ ซ้อมปานนิวัฒน์มวยไทยนะครับก็ประเภทมวยเข่านะครับวงในปั้มล็อกรัดตีแข็งแรงครับปอดใหญ่ปลายแรงครับคู่นี้ชอบไปที่ฉัตรเงินเล็กนะครับลุ้นเข่าไปปลายนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับเป็นการเจอกันของซุปเปอร์บอยต่อสุรัตน์นะครับเจอกับเพชรสองแลลาวัยมวยไทยนะครับซุปเปอร์บอยเนี่ยมวยจากระยองนะครับซ้อมต่อสุรัตน์ที่ระยองนะครับก็ประเภทมวยขวาสูงยาวนะครับขณะที่เพชรสองแลนี่มวยจากสงขลานะครับซ้อมลาวัยมวยไทยที่พังงานะครับประเภทมวยซ้ายเข่าในเหนียวแน่นนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรสองแลนะครับมวยชอบช่วงแรกนะครับ <coughs> เพชรสองแลลาวัยมวยไทยนะครับแล้วก็ฉัตรเงินเล็กนะครับเพชรสองแลแล้วก็ฉัตรเงินเล็กนะครับส่วนช่วงที่สองนะครับรับชมในทางแอป ปายทีวีนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับลำน้ำโขงววัฒนสุพงศ์นะครับ เจอกับเจ้ายอดอภิรักษ์ เค เค ไอ มอเตอร์นะครับลำน้ำโขงนี่มวยโคราชนะครับซ้อมเพชรยินดีนะครับขณะที่ยอดอภิรักษ์เนี่ยมวยจากบุรีรัมย์นะครับก็ซ้อมสอประสบโชคที่บุรีรัมย์นะครับคู่นี้ชอบไปที่ลำน้ำโขงนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับคู่นี้เดิมพันฝั่งละล้านบาทนะครับสปีดโบ๊ท ซิตเตอร์นะครับนักชกจากเมียนมานะครับเจอกับเจ้าอาซี่วอลชานะครับนักชกจากอังกฤษนะครับสปีดโบ๊ทเนี่ยผลงานไฟล่าสุดชนะเจ้าพรพยัคฆ์มานะครับขณะที่อาซี่นะครับไฟล่าสุดเนี่ยแพ้น็อกยกที่สี่เจ้าสารคามมานะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าอาซี่นะครับอาซี่วออุลชานะครับนักชกจากประเทศอังกฤษนะครับ แล้วก็คู่ที่สามนะครับ สั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิมนะครับเจอกับปากีสถานเอราวัณนะครับสั่งฟ้าก็ต่อน้ำหนักปอนด์หนึ่งนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดต่อหนึ่งร้อยแปดนะครับสั่งฟ้าก็มวยจากโคราชนะครับก็ประเภทมวยขวาจังหวะฝีมือนะครับขณะที่คู่ชกนะครับปากีสถานก็มวยจากปัตตานีนะครับซ้อมเอราวัณที่ ยะลานะครับอยู่กับทีมงานป๋าลีนะครับผลงานไฟล่าสุดก็พลิกชนะเจ้าดอกไม้ไฟนะครับคู่นี้ชอบไปที่สั่งฟ้านะครับถึงแม้จะต่อน้ำหนักก็ตามนะครับแล้วก็คู่ที่แปดนะครับเก่งก้าท็อปแฟมิลี่ยิมนะครับเจอกับโอเล่รักไกลเดชานะครับเจ้าเก่งก้านี่มวยชุมพรนะครับขณะที่โอเล่นี่มวยจากอุบลซ้อมอยู่กับทีมงานพี่อึ่งนะครับคู่นี้ชอบไปที่โอเล่นะครับแล้วก็คู่เอกนะครับโฟวิวสิทธิเจริญทรัพย์นะครับเจอกับสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องนะครับโฟวิวก็ลูกชายของพี่เจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องนะครับก็ประเภทมวยขวาครบเครื่องนะครับมวยจากปทุมธานีครับขณะที่คู่ชกนะครับสิงห์ดำนี่มวยจากสุราษฎร์นะครับ มวยซ้ายหมัดหนักศอกแรงนะครับคู่นี้ชอบไปที่สิงห์ดำนะครับสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องนะครับมวยชอบช่วงที่สองนะครับชอบสิงห์ดำนะครับและก็โอเล่นะครับสิงห์ดำและก็โอเล่นะครับและก็อีกตัวก็สั่งฟ้านะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งทางเพจแล้วก็ YouTube นะครับทุกๆช่องทางของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ